อยากรักใคร ก็ทนรักนี้ ไม่พารักพี่ เช่นนี้ได้หรือไม่ จงจมน้ำคง อุ้ยมาอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะคะ คุณเยอะแยะที่อยู่แล้วคะคุณขา คุณคะ ที่จอดไปไหนก็ที่คุณมาอยู่ตรงนี้ทำไมคะ ฉันจะเข้าก็เข้านะคะ เสร็จค่ะเสร็จ เสร็จค่ะเสร็จทุกอย่าง เสร็จแล้วนะคะนี่คือ ผัด ผักบุ้ง ชอบมากเลยนะคะ ทานกับน้ำพริกนะคะ อ๋อลืมผัดถั่วพอละพอละเยอะไปละ มากไปมันก็ไม่อร่อยนะคะคุณ มากไปมันก็ไม่อร่อยอร่อย ไม่อร่อยมากไปมันก็ไม่อร่อย มันก็จะกร่อย มันก็จะกร่อยมันจะกร่อย เดี๋ยวเราจะกินกาแฟกันนะคะ เราก็ทานกาแฟกัน วันนี้วันอังคารสีชมพู ตามสูตร ตามสูตร อังคารสีชมพู สีชมพูสีชมพูสวย วันอังคารสีชมพู ตามด้วยกาแฟหนึ่งแก้ว กาแฟหนึ่งกาแฟสองป๋อง โกสองตัว กาแฟหนึ่งแก้วไว้ตรงนี้ ย้ายมาย้ายมา ชงกาแฟหน่อย แกงหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หม้อหมุน อืม น้ำร้อนอีกเนาะ น้ำร้อนอีก ร้อนอีกร้อนอีก แดดร้อนร้อน ที่นครจะลาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจแสนห่วง ดวงตา แต่ก่อนเคยขอเคียงกัน ทุกวันชื่น ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ที่กร แดดร้อนร้อน เมื่อทินนครจะหลับลงเมฆา แสงเดือนสว่างช่างงามตา แสงทอง ยอดดวงใจ ทานกันเลยนะคะ ของอร่อยต้องทานให้หมด ของอร่อยต้องทานให้หมด ทานข้าวกันค่ะ ความราชา บอกแล้วว่าข้าวมันผัด โกรธมากเลย โกรธมากเลย เอาข้าวฉันเอาไปไว้ไหนเนี่ย เสียหรือเปล่า ไม่ต้องโดดลงมาเลยแม่ว่าหลายหนแล้วนะไม่ชอบเลยอ่ะกี่หนแล้วเนี่ย ไม่ต้องโดดลงมาไม่ชอบขึ้นไปขึ้นไปที่เดิมนั่นน่ะไม่ต้องลงมา เออลูกเนี่ย แปลกคนจัง ทานข้าวกันหน่อยนะคะคุณขา ทานข้าวกันค่ะ ทำไมไม่มีใครมา คุยกับอาฮันเลย อาฮันไร้ญาติขาดมิตร <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังกัน ไป บอกให้ไปก่อน